สวัสดีครับ วันนี้nontokอยู่ที่ส่อง ไอ ดีชาวบ้านนะครับ อี พี ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ถ้าจำไม่ผิดนะ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ แล้ว ไอ ดี นี้เขา request มาว่า อยากให้ช่วยวิเคราะห์ ไอ ดี ให้หน่อย ควรจัดทีมยังไง เอาเป็นสามตัว ที่เป็นแกนหลักมียูโนโฮโอใต้ดินนะครับ อ่า เดี๋ยวไปดูทีมแล้วก่อนเนาะ ไอ ดี นี้ วี ไอ พี แปด วี ไอ พี กำลังดีเนาะ เลเวล แปดสิบสี่ เป็น ไอ ดี เริ่มต้นนะครับ ไอ ดี วี ไอ พี แปด เราต้องมาดูชุดก่อนนะครับ อ่า แนะนำซื้อชุดนี้ก่อนนะ ชุดนี้จำเป็นที่สุดนะครับสำหรับ ใส่เติมนะ ชุดนี้จะทำให้เร่งเลือดแรงขึ้น และเราจะตายยากขึ้นนะครับ แล้วก็ชุดไหนที่สามารถซื้อได้ที่ วี ไอ พี ถึงนะ ซื้อให้หมดทุกชุดเลยนะครับ ที่ วี ไอ พี ถึงนะ ซื้อให้หมดเลย เน้นที่ชุดนี้เลย ชุดนี้จะทำให้เราเร่งเลือดแรงขึ้นนะครับ เน้น เน้นชุดนี้เลย อ่า มีเสียงแปลกๆมาด้วยนะ เปลี่ยนหูฟังใหม่ เปลี่ยนไมค์ใหม่แล้วนะเนี่ย <laughs> โคตรเปลืองไมค์เลย เอาจริงไอคอมตัวเนี้ย อ่ะทีนี้เราไปดูทีมกันเนาะ จัดทีมยังไง ยูโน ยูโนมันก็บังคับอยู่แล้วใช่ป่ะว่าต้องยืนกับ บี ดับเบิลยู ใช่ป่ะ ทีนี้เราก็ต้องมาดูอะไร บี ดับเบิลยู ก่อน ก็ต้องมีคิวเลมสองตัว ไม่นับตัวช่วยนะครับ ถ้านับตัวช่วยแล้วก็จะเป็นสามตัวนะคิวเลม เพราะงั้นต้องไปหาจับไว้ หาจับคิวเลมไว้แม้ก็ยืนกับออสอัดก็ได้นะครับ เลือกเอาระหว่าง ออสอัดกับ บี ดับเบิลยู นะครับ เลือกเอา ก็ถ้าจะเอาให้ครบ บี ดับเบิลยู ก็คงจะอีกนานแหละ แต่ทีเนี้ย ถ้าจะยืนก็คือเอาไว้มาร์ทมาสักตัวก่อนเนาะ เพราะมันจะดึง status กันได้นะครับ ต้องมาร์ทนะ ต้องมาร์ท ถ้าไม่มาร์ทไม่ได้นะครับ นะครับ passive บังคับให้มาร์ท ต้องใช้ บี ดับเบิลยู มาร์ทนะครับ ถึงจะยืน เอามายืนได้ ถ้าไม่มาร์ทเอามายืนไม่ได้นะครับ อันนี้เตือนไว้ ส่วนใต้ดินกับโอ ยืนกับตัวไหนก็ได้นะครับคู่นี้ มันเป็นชุด เขาเรียกอะไรอะ ชุดพื้นฐานชุดมาตรฐานของมันอะยืนกับตัว damage ตัวไหนก็ได้นะครับ ไปได้ทุกทีม จริงๆ เพราะงั้นขึ้นมาถ้าเรายังไม่เรียกไอ้นี่มาใช่ไหม สมมติว่าเรายังไม่ได้เรียกไว้มาใช่ป่ะ ของไม่พอหรืออะไรเงี้ยเราขึ้นมาใต้ดินไปก่อนนะครับส่วนชิปชิปทอง เอามา ถล่มถมใส่ไอ้นี่เลย อันนี้ก็ยังไม่ได้ re skill โฮโอใช้ได้นานทำไปเลยครับ คุ้ม ใช้ได้ยัน ลูกจบมหาลัยนั่นแหละ ยาวๆเลยนะครับ ใต้ดินก็เหมือนกันใช้ได้ยาวๆยันลูกจบมหาลัยเลยเหมือนกันนะครับ ทำไปเลยสองตัวนี้ ส่วน บี ดี บิว ก็เอาไว้ก่อนก็ได้ใช้อันนี้ยาวๆก่อน แล้วทีนี้ตัวต่อไปที่จะเรียก ถ้าไม่ใช่ บี ดี บิว นะ ให้เลือกระหว่างอีธาน กับตัว damage ตัวไหนก็ได้นะครับ เอามายืนกับเซตนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปแยกเอาทีหลัง ไปแยกใต้ดินกับโฮโอเอาทีหลัง หาตัว damage มาตั้งทีมสองจะเป็นกิราติน่านี่ก็ได้นะครับหรือจะเป็นลูเกียนี่ก็ได้ ได้หมดเลยได้หมดเลย แต่แนะนำแนะนำว่าเลือกตัวที่ชอบมานะครับ ที่จะเป็นตัว damage ได้ เลือกตัวที่ชอบมาตัวหนึ่งแล้วก็มายืนนี้ส่วนยูโนก็ไปยืนกับออดอัดไป บี ดี บิว เอานะครับประมาณนี้จะทีมนะ ส่วนทีมสามทีมสามจะไม่ต้องพูดถึงปล่อยไปก่อน เอาแค่สองทีมให้มันรอดก่อนนะครับเพราะเวลาเราไปเล่นข้ามเซิร์ฟเนี้ยมันจะนับชนะสองในสามใช่ป่ะ เราเอาแค่สองทีมเน้นๆสองทีมก่อน แต่ก็น่าจะไปถึง เวลสองร้อยสามร้อยแหละกว่าจะตั้งหลักสองทีมได้เนาะ เอาทีนี้เรามาดูว่าเขาทำอะไรไปถึงไหนแล้วคลิปนี้ไปไวหน่อยนะครับ มันห้าทุ่มแล้ว อ่ายังมีเสียงแปลกๆแป๊กๆแป๊กๆมานะ นี่โอเคให้มาดูที่ล้าง โอเคครับอันนี้ตามสูตรมาเลย ล้างมาครบหมดแล้วโอเคตามสูตรแบบนี้ แล้วก็ตรงนี้ จะเตือนว่า speed เราไม่ต้องไม่จำเป็นต้องอัพโด่งขนาดนี้นะ speed มันจำเป็นก็จริงแต่ไม่จำเป็นจะต้องโด่งขนาดนั้นนะ เราจะต้องอัพที่จะอัพคู่ไปนะให้ speed นำถูกต้องแล้วแต่ทีนี้เราจะต้องไม่ลืม damage สายที่เราเล่นด้วยนะครับจะเป็น เอ ที เค หรือเป็น เอ พี ซี ก็ให้ดูตัว damage ของเราว่าเราเล่นสายไหนไว้ อย่างอันนี้น่าจะเป็น เอส พี ซี ใช่ป่ะเราก็ต้องอัพ เอส พี ซี ด้วย ทีนี้พอได้สองอันนี้แล้วใช่ป่ะพอไล่ๆกันแล้วใช่ป่ะเราก็ต้องมาอัพเลือดอันนี้ นะครับ ต่อไปก็จะเป็นคิ คิคืออันนี้สินี่ ก็คือไล่ไปอย่างนี้นะป้องกันไว้ที่หลัง แล้วไอ้สายที่เราไม่ได้ใช้เอาไว้ที่หลังเลยนะครับ หลังสุดเลย นะ สำหรับการไล่ อันนี้ยังไม่สุดนะ แต่ว่าแปดสิบกว่าก็ประมาณนี้แหละครับ สวยอยู่ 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 อันนี้น่าจะกำลังทำอยู่มั้ง เดี๋ยวค่อยกลับมาดูประดับเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าว่าจะลง ไอ ดี ฝากเลี้ยงนะครับ ไอ ดี ฝากเลี้ยงที่เขาฝากไว้ มันได้บัวแดงมาแล้ว อันนี้ยังไม่เวลเก้าสิบ แต่ตรงนี้ก็มากดรับตรงนี้ได้นะครับนี่ มารับเหรียญฟรีนะครับ เหรียญก็จะเอาไปใช้ในร้านค้าอยู่เนี่ยนะ นี่ตรงนี้ มาซื้อวุ้น วุ้นเนี่ยเดี๋ยวอีกหน่อยจะใช้เยอะ ซื้อเครื่องแปลง ซื้อกรอบรูป ซื้อเหยื่อ อันนี้เดี๋ยวจะซื้อชุดแฟชั่นได้ อันนี้เอาไว้ซื้อฉายานะครับ เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งก่อน อันนี้ผมซื้อให้หมดเลยนะ ผมไม่ได้ซื้อเลย แล้วก็มีตรงนี้ ตรงนี้ซื้อใบแม็กไว้ กับจานข้าวหมา จานข้าวหมาใช้เยอะ แล้วก็อันนี้เอาไว้อัพริบบิ้นนะครับ ทยอยซื้อทีละนิดทีละหน่อยไปนะครับ ตอนนี้วางเหยื่อไปด้วย จะรับไอเทมตรงนี้ นี่จะมีเพชร มีชิป มีอาหารที่เอาไว้อัพไอ้นี่นะครับ ตรงนี้ ตรงนี้มันก็จะมีผลตรงนี้น่าจะเข้าใจแล้วใช่ไหม ตอนนี้เราไม่ต้องไปรีบอัพนะครับ ไม่ต้องไปรีบอัพ เรารอตัวม่วง รอตัวม่วง อัพตัวม่วงดีกว่า ตัวม่วงมันจะได้สาม สาม skill นะครับ แล้วก็ตรงนี้ นี่ ตรงนี้ เป็นอัพไอเทมเออไว้สำหรับอัพริบบิ้นนะครับ ตรงนี้ต้องอย่าลืมรับนะ มันเป็นของฟรีครับ อ่า เวลาผมเรียกเสียงแล้วมันจะมีเสียงแทรกๆมาเนาะ ถ้าไม่มีปัญหาก็รบกวนแจ้งด้วยนะครับ บางทีผมปล่อยคลิปไปแล้วแล้วผมไม่ได้ลองก่อนไง จะมาอัดคลิปใหม่มันก็ มันจะไม่เหมือนเดิมแล้วไง <laughs> ใช่ไหม เพราะนี้ผมอัดสดเลยนะ ผมไม่ได้แบบ อ่า อัดทิ้งไว้แล้วมาตัดต่อนะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ อันนี้อัดสดเลย คือเข้าครั้งแรกครั้งเดียวเลยนะครับ ทีนี้เราก็ไปดูตุ๊กตายูเนียนแหละ อืม อย่างสวย อันนี้ก็ใช้ได้นะเนี่ย อันนี้ก็อัพไปได้เลยนะครับ แต่น่าจะไอเทมไม่พอ อันนี้เดี๋ยวไว้ทำใหม่เนาะ อันนี้ก็พอเล่นได้นะ อัพได้นะครับ อันนี้ทีมพลังจิตก็น่าจะไม่ได้เล่นใช่ไหม อ่ะ อันนี้ก็โอเค อันนี้อัพต่อได้นะครับ สวยอยู่ สวยอยู่ อ่ะ ไอเทมพอมี ก็เลือกดูอันที่ว่า อ่า เราจะไปต่อก่อนนะเนาะ ไปต่อได้ ไปต่อได้ อันนี้เหยื่อซื้อไปเลยนะครับ ใช้เยอะ เยอะมากมายมหาศาล จริงๆ ซื้อไปเลยเพราะเดี๋ยวเราเป้าหมายคือในเดือนหนึ่งอะต้องตกให้ได้เนี่ยอันหนึ่งนะครับ ก็น่าจะใช้หลายหมื่นอยู่อะ เนาะ กว่าจะได้ น่าจะประมาณสองหมื่นสามหมื่นนะนะ เพราะงั้นซื้อไปเลยไม่ต้องกลัวทองหมดนะครับ เพราะทองส่วนใหญ่เราจะหาจากอ่าด่านข้ามเซิร์ฟ เอ้ยไม่ใช่ด่านข้ามเซิร์ฟ เออด่านข้ามเซิร์ฟไปแหละ ในสิทธิ์ช่วยนะครับ กับยิมข้ามเซิร์ฟ ทองมันจะพอพอดี ถ้าเราไม่ได้เอาทองไปไอเนี่ยนะ ไปซื้อของในฟาร์ม หรือไปอัพเมาส์นะ ทองมันจะพอครับ ทองมันจะพอ ถึงเราจะอัพ skill แล้วมันก็พอนะครับ นอกจากว่าเราจะเอาทองไป ไอเนี่ยไปซื้อของในฟาร์ม กลับไปปลดล็อก แท่นปรารถนา นั่นแหละ ถึงจะทำให้ไม่พอนะครับ น่าจะเล่นครบแล้วแหละ โอเค ก็ถ้าเราเล่นครบทุกหมวดเนี้ย มันจะ ช่วยเราประหยัดไอ้นี่ไปนะครับ อ่า อันนี้ภารกิจสนุกไม่ได้รับเลยเนี่ย ตายแล้ว ตายแล้ว เล่นครบแล้วก็ต้องมารับด้วยนะครับ เพราะตรงนี้มันจะมีของให้รับด้วย นี่ เห็นไหม เป็นของที่เราจะได้รับ นะครับ ต้องมารับด้วยนะครับ ถ้ามันข้ามมาแล้วมันรีแล้ว เรามารับย้อนหลังไม่ได้นะ ทีนี้เราก็ดูว่าเรายังขาดอะไรที่เรายังไม่ได้ลงนะครับ ตรงนี้กดลงธรรมดาไปเลยนะครับ ไม่ต้องตีก็ได้อะไรนะ ลงให้มันครบๆไป เพราะเดี๋ยวพอได้จำนวนของมันแล้วมันจะปัดตังได้ ทีนี้เราก็จะชิวแล้ว ตัวนี้ลงไปก่อน กดยอมแพ้ไปเลยก็ได้ นะครับ ถ้ารีบนะ แต่ตรงนี้จะเป็นโหมดที่ว่า ตีสูสีที่สุดแล้ว พลังจะสูสีที่สุดแล้ว โหมดนี้นะ แต่นี้เข้าใจแหละว่ารีบ ก็จะแบบนี้ไปนะครับ ถ้ารีบนะ แล้วก็มากดรับภารกิจสนุก นะครับถ้ากวาดล้างมันจะมีโหมดแม่บ้านตรงนี้ใช่ไหม เนี่ยมันจะมีบอก เห็นไหมมันจะกวาดล้างได้นะครับ แล้วก็มีตรงนี้แข่งโปเกมอน ความยาก ต้องไปอีกด่านนึงนะครับ ถึงจะกวาดล้างได้นะ แล้วก็จะมีตรงนี้ท้าทายมิลเลอร์ขาดอีกสิบทีก็จะกวาดล้างได้นะครับ เราก็มาดูที่ ความสนุกอีก ท้าทายมิลเลอร์ อ่าเหมืองแรกเหมืองแรกก็ยังไม่ได้ลงนะ อ่าอันนี้อัพตาน้ำตกไว้นะครับ ก็พยายามตีให้ครบจำนวนไว้เหลือที่เหลือเราก็จะชิลแล้ว มันจะลำบากช่วงนี้แหละ จะเหนื่อยก็คือช่วงนี้แหละครับ เดี๋ยวพอครบจำนวนมาแล้วเราก็กดกวาดล้างทีเดียวปึ้งจบเลย ไม่ต้องมาเหนื่อยกดนะครับ จะเหนื่อยแค่ช่วงนี้แหละ ไม่มีเนาะ ตรงนี้ถ้าเราไม่ได้ตีถึงเราไม่ได้ตีเราก็กดรับบัตรไปนะครับ ถึงเราไม่ได้ตีก็กดรับบัตรไว้แล้วเดี๋ยวมันกวาดล้างที่หลังได้นะครับ กองทัพปีศาจตรงนี้ ใจอยากให้ซื้อตั๋วเก็บไว้นะ เพราะหลังๆมันใช้เยอะเยอะมาก แต่ทีนี้เดี๋ยวทองมันจะไม่พอ เราก็ยังไม่ต้องรีบซื้อก็ได้นะครับ เรามาดูทองตรงนี้ นี่ อ่าตรงนี้มันจะรับทองได้เรื่อยๆนะครับ นะ ทองเราขาดแล้วก็มาหารับเอาตรงนี้นะ ตรงนี้ก็จะเพิ่มพลังได้นะครับ ประวัติผจญภัย สร้อยมือแซด ตรงนี้ผมไม่ต้องแนะนำเนาะ ข้ามได้เลยเนาะอันนี้เหลืออีกเส้นเดียว ก็จะเลื่อนขั้นได้แล้ว เดี๋ยวแข่งโปเกมอน ตรงนี้มันออโต้ได้นะครับ และอยากให้เล่นให้ครบทุกโหมดนะ มันจะได้ไอ้นี่ จะได้มีของมาทำนะครับ จะได้ไม่ต้องเปลืองเงินเติมนะ อ่ะผมลงให้แค่นี้นะครับ แต่มันจะนานเกินไป เดี๋ยวไปดูประดับต่อนะครับ ประดับกับดิส ยูโนอัดไว้กี่สาย อ่ะโอเค อย่างนี้แหละ ถูกต้อง อัดไว้สายเดียว ถูกต้องเลย เวลาถ่ายเราจะได้สบายๆนะครับ จะได้ไม่ลำบาก จะได้ไม่เสียของ อันนี้ยัดไว้เต็มตีเลยเนาะ เดี๋ยวทำสิบสองช่องจะลำบากนะครับอันเนี้ย แต่ดีแล้วที่ยังไม่ได้อัพอันนี้ไปนะครับ อันนี้ก็คือเดี๋ยวไว้ล็อก รวบรวมอีกอันหนึ่ง แล้วก็ใส่สิบสองช่องนะครับ รอไว้เก้าสิบ ใส่ไว้เต็มเหยียดเลย โอ้เนี่ยผมไม่ค่อยอยากจะให้ใส่ไอ้รวบรวมนะ ใส่เป็นเซตแดงอาจจะดีกว่านะครับ นี่เราก็ไปดูประดับ อ่า มีทองดำครบเซตแล้ว สองเซต ก็โอเคครับ โอเค โอเค โอเคเลย ก็ประดับดูคลิปใน ไอ ดี ใหม่นะครับ อันนี้เข้าใจว่าคงจะดูมาแหละ ถึงได้อัพประมาณนี้นะ น่าจะดูมาแหละ ไปดูเป็นแนวทางนะครับ สำหรับ V สูงๆเนาะ ว่าทำประดับยังไงแบบไหนนะครับ แม้ก็ดูคลิปของ ไอ ดี หกสามแปด ก็ได้นะ มันจะเหมาะมากกว่านะครับ ตอนนี้ซื้อแล้ว โอ้โห อ๋อ น่าจะรีบเอายูโนแหละคิดว่า แล้วตอนนี้ที่ต้องเตรียมก็คือที่ต้องตุนนะ อ่า มีไอ้นี่เตรียมขึ้นมาแล้ว ก็คือน้ำยา น้ำยารวมประดับนะครับ มีสมุดพันขวาน่าจะหายห่วง อ่า นี่น้ำยานี้ ทยอยขึ้นทองดำไปเลยนะครับ ตีบวกตีบวกแล้วขึ้นทองดำไปเลยนะครับ เฮ้ย เนี่ยเอาประดับ ขาวประดับเขียวอะไรพวกนี้ตีบวกให้ครบร้อย ให้ชนเวลไปเลย แล้วก็ขึ้นรวมขึ้นทองดำไปเลยนะครับ พอรวมขึ้นทองดำแล้ว ค่อยมารี status เอานะครับ ถึงเราจะไม่ได้ใช้ เราก็เอาไปบวก ไอ้พวกเนี้ย นะครับ ได้เหมือนกันนะครับ แต่เนี้ยมันยังไม่ครบเซตขาดอีกเยอะใช่ป่ะ อย่างอันเนี้ย เซตแมน มันขาดสร้อยใช่ป่ะ เราก็เอาสร้อยเนี่ยเลือก status สวยๆมาทำ หรือไม่งั้นเราก็เอาสร้อยอันเนี้ย เนี่ยนะ ตีบวกให้ชนเวล เลยตอนนี้เราเวลแปดสิบสี่ใช่ป่ะ ก็บวกอันนี้ไปถึงเวลแปดสิบสี่เลย แล้วก็รวม ตัวให้เป็นสีฟ้า เนี่ยอย่างนี้รวมแล้วใช่ป่ะ เป็นสีฟ้าแล้วก็รวมต่อไปให้เป็นสีม่วงขึ้นไปจนสุดเป็นทองดำเลย แล้วเราค่อยไปรี status เอา วี พี เราเกินอยู่แล้วเพราะงั้นเราไม่ต้องกลัวเรื่องรีนะครับ เกือบสุด อันนี้เหมือนจะตีบวกน้อยไปหน่อยนะ ที่แรกผมเข้าใจว่าบวกตัวอื่นไปด้วยนะเนี่ย แต่ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรค่อยๆตีบวกไป อันนี้มันน่าจะไปสามสิบห้าอันนี้น่าจะยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดนะครับ อันนี้ยี่สิบห้าโอเค อันนี้น่าจะรอแฟลชใช่ไหม หารอแฟลชแต่ก็จะขึ้นขึ้นมาร์ทใช่ป่ะ ก็ถ้าจะทำ บี ดับเบิลยู นะ ถ้าอาหาจับ คิว เอ็ม ไม่ได้ มันจะมีขายนะครับ สองหมื่น เพชร นะครับ ก็เอาตรงนั้นก็ได้ สองหมื่น เพชร ซื้อเลยง่ายดี เพราะงั้นก็ดองเพชรไปนะครับ เพชรพยายามอย่าไปใช้สุรุ่ยสุร่ายนะครับ เสียดายเสียดายเพชร ส่วนไอ้ตรงเนี้ย นี่นะ ค่อยมาซื้ออีตอนที่มันมีกิจคูณสองนะ อ่า มันจะเป็นคูณสองด่านเทพกับคูณสองด่านมาสเตอร์ แล้วก็คูณสองด่านผจญภัยนะครับ ค่อยมาซื้อนะ แล้วก็ซื้อตรงสิบวีส่วนโดนัทเนี่ย ดองไว้ยาวๆเลย ไม่ต้องไปใช้มัน ดองรอกิจดับเลยครับ หรืออาจจะดองรอกิจบิงโกประมาณนี้ โดนัทห้ามใช้นะครับ อันนี้เตือนไว้เลย โดนัทห้ามใช้ ให้ใช้เพชรซื้อเอานะครับ พลังงานให้ซื้อเอาเนี่ย อันนี้มีสมุดขายด้วยเห็นไหม อันนี้ซื้อแล้ว เดี๋ยวสมุดอันนี้ยังไม่ได้ซื้อเนาะ อีกร้อยหนึ่ง อันนี้ซื้อหมดแล้วเหลือแต่สมุดยังไม่ได้ซื้อ ได้สมุดอีกร้อยหนึ่งครับ สองพันกับเพชร นะก็จะมีประมาณนี้นะครับ ถ้าตามไม่ทันย้อนนะครับ อันนี้ที่น่าห่วงจริงก็ เดี๋ยวอะไรนะ ดาวปรารถนายังไม่ได้ดู อ่าอันนี้ลูคาริโออันนี้ปลดล็อกได้นะครับ อันนี้ก็ใช้เพชรปลดล็อกได้นะครับปลดล็อกตรงนี้ นี่ใช้ห้าพันแปดร้อยเพชรอันนี้ด่านลูคาริโอลูคาริโอน่าจะมีแล้วป่ะ ถ้ายังไม่มีก็เอาชิปไปเรียกมานะครับ ถึงเราจะไม่ได้เล่นนะนะแต่มันปลดแท่นได้ แท่นหนึ่งพลังเพิ่มเป็นแสนนะครับ เพราะงั้น เรียกมาปลดจะดีกว่านะครับ ลูคาริโอมันเท่าไหร่แล้วแปดร้อยชิปมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ มันเป็นของจำเป็นต้องเรียกครับ ถึงดาวปรารถนาใน ในนั้นมันจะกากก็เหอะ แต่ทีนี้มันเปิดแท่นได้ไง อ่ะนี่แปดร้อยชิปทองนะครับตอนนี้ จำเป็นจำเป็นอันนี้จำเป็นต้องเรียกมา เหรียญแฟนมี อันนี้รีไปเยอะเหมือนกันเนี่ยสามสิบเก้าครั้ง แต่ว่าหมดเพชรไปกับรีแฟตใช่ไหมครับเนี่ย รีไปเยอะมาก เอาจริงๆไอรีแฟตผมไม่ค่อยรีนะเต็มที่อาทิตย์ละสองรอบสามรอบแค่นั้นเองนะครับ เพราะถ้าเกิดว่ามันจะมามันมาง่าย ยิ่งเราไปรีหา มันจะยิ่งหมดเยอะนะครับนอกจากว่าเราจะเอาการันตีเลยนั่นแหละ ถึงจะชัวร์นะครับประมาณนี้ แต่มันก็แล้วแต่ดวงอย่างกันเนาะอันนี้มันบอกกันไม่ได้ เนาะ ก็อย่าลืมนะครับเล่นให้ครบทุกโหมดนะครับตรงนี้ เหมืองแรกนี่ก็เอาไว้อัพโลตอมนะครับเดี๋ยวโลตอมก็เนี่ยเปิดโลตอมแล้วเห็นไหม ถ้าเราไม่เล่นเหมืองแร่เราก็จะไม่มีไอเทมอัพโลตอมนะครับแล้วตรงนี้พลังเพิ่มค่อนข้างเยอะด้วยโลตอมเนี่ย ครับหมดเหมืองแร่อยู่ตรงนี้ นี่ ตรงนี้นะครับ ถ้าเราขี้เกียจแล้วกด auto ไปเลยแค่นั้นเองนะครับ ก็ถ้าตามไม่ทันดูย้อนนะครับสำหรับสำหรับคลิปนี้นะเดี๋ยวจะจบแล้ว ห้าทุ่มจะครึ่งแล้วเดี๋ยวจะต้องไปนอนแล้วครับคืนนี้หนาวโคตรๆเมื่อคืนก็หนาวแบบบะไลไส้เลยเพราะผมสามผืน นะครับก็ขอจบคลิปนี้ไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับผม